ย้เ,เครื่องเห็ดราบจองพี่น้องเมื่อวาน้ตลาดในเครื่องเทพมากมีเครื่องครบมันก็ได้เห็ดราบจ้องกินพี่น้องเพราะว่าย้ำนี่ยกะอรูฟ้นก่ซิบเบด้จ้องกันเลแต่ว่าอามาตุนไว้พี่น้องยัาาพงพอด้กลอยู่รอบนึง่งตลาดบานนี้ก็ได้ว่าไรเครื่องอยู่ตลาดมาก เดยสซมาเหตุหลาบจองตอนสางกินพี่น้องสิ็แซ่พี่น้องมุนเดินคนเดียกินทีนึงตอนนี้เรายมเครื่องก่อนถ้าเครื่องครบมันก็จะเสียบกับพี่น้องเด้อหลาบจองครับ จอบมุขจ้องก็จะขายขึ้นขึ้นกับหล <Credit> e, ับเท่าเลยพี่น้องเลยสูตรเดียวกันเลยพี่น้อง่องของต่างเครื่องปุงต่างก็จะขายขึ้นกระลับเท่าหลับมกจองก็จะมีเป็นตามฤดูสำหนักรสิประมาณเดือนสี่เดือนหายลายเนาะสองฝนสีขาวหนาฝนพี่น้องมุกจองก็จะเป็นลายกำลัง แต่ว่าขึ้นฝนมาเด็กอะเบิดแหละส่วนนี่ฝนไา่เนี่ยมันเบิดอแะบบว่ามันก็นจะสุกขาดต้นเด็กอะฝนเทือกมันก็จะเปลือยไปน้ำ่วนไอยู่แถวผักไใต้เออแถวผักไใต้ของเราจองนี่ยรายเนาะแถวตะปูแถว,แถวสารวันแถว,แถวแถวไใต้ร้ายจะวตะปสักเนาะ ตรียมเครื่องเครื่องเทียนขาวหวานพี่น้องสมีถั่วน้ำใช้หลายๆหนึ่เครื่องเทียนขอเส่เครื่องเทียนครบก็แส่พี่น้องก็อยากให้กิน มันบุคบกับบุญยากาศเขียดไกี่น้องมันบุแสบทางนี้พอมากเครื่องเขียดได้มันครบ สองเสาฝากกระคึปซิมคึบพี่นอ้องสวนหน้าฝนพี่นอ้องเดือนหกเขาจะเดือนเกียเติเด็ด เทียดเทากับไก่สิบหกเลยยังวันนี้ไม่กับหอยพี่น้องเยอะไม่เทากับมีแต่วันนินไม่เทากับกำลังเผาอยู่แนวมักแนวแซ่บแท้ไม่นียนไม่นี่ ได้พี่น้องนี่เป็นซ่ามคนไหนมาตลาดมีทั่วใหญ่ๆ บรยากาศตอนเสาๆได้พี่น้องเด้เเราสิจักคมคึมคมฝ่าคึมฝนสิ่งังยังนเมืออยู่พี่น้องประมาณเจดายนปาแท้ง,นะงากแนนากน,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 น้า่งตัวใหญ่แบบนี้เลยปลาเาใสพี่น้องสไอส่ลงไป เอาเต็นอาเตนนึ้อเอเด้ออาเต็น,นอ,อาเด้เอ,อสีมันเห็ดเจียว้วเห็ดปนน่ะแหละเนุกก็่าทีผสมใส่กับลาบจองตัวนี้สุดยอดพี่นกเขาะมันมันแสบครับนันโอ้ยหัก

พี่น้องน,นี่นี่ลไลเลยพี่น้องตั้มให้มันหนักแหลกว่านี่ตั้มมันเข่ากันจะนำผสมเป็นพี่น้องได้ไหมน้ำก็น้ำซุปหอยนงน้ำแกงเขาที่ว่าต้มปลาเรื่อมเท่ห้องเราครบหมดเนาะ นี่เครื่องเทยทองเดี๋ยกวก็ครบไปแต่พี่น้องถือว่าจุ๊บๆไปได้พี่น้องถึงขั้นตอนการปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาหมกจองหาลงก่อนเด้อนี่จองหาลงก่อนเลยหลังจากนั้นก็ตักปลาที่เขาต่ำนี่ลงเด้พี่น้อง <ม>นี่เนาะคน,นมันเข่ากันมั่นกอเลรกับเครื่องเทียเท่านี้แล้ะนี่ร้ายจเ,เต็มแบบนี้เลย เราลงใส่ได้พี่น้องหมดขนาดคือว่าเมนูนี้เครืองเทียลายพี่น้องจุุ๊เลยครับมีสีสอสให้กับ อบพี่นอ้องค่อยหรอเอาลงไปได้สิบแซฟลด,ดมนันนี่หน้าตาสิบประมาณถ้าเกิดมันแข็งเกินไปก็เติมน้ำเข้าไปอีก๋ยวค่อยซีมทำนังพี่น้องนี่ในลายแบบนี้ด้วยกินสองกอบขวาวกัก็ดีด้วยพี่น้อง อิ่มเพือนไต่เพือนเนื้อเห็ดเผือกเพื่อนไต่หนักคงบอกได้ว่าโดานๆอีกกินทีนึงแสบแน่นอนพี่น้องโอ้โหแสบๆเลยพี่น้องมันน่าขวัญดีกินยอย่าโมยดีกับเครื่องบุคข่อยครบพี่น้องแต่วันนี้เครื่องครบด้วยพี่น้องเด้อ ต้องมาว่าครบจังเทาง่านี้มา,าตลาดครบทุกอย่างเลยที่ต้องการซีมึงก่อนอืมออกจังหน่อยนึงยังหัเติมวันนี้บ่เติมแปร,แรกเพราะว่าส่วนคาราบกระเพาะหน่อยนึงสีเติมเกลือเตอิเมเกลือ,เ,อเข้าไป เติมแปลงนี hmm, Remember, ่โอ้จะในรูปาสตรหอมแปลกจะนัวแปลกน้ำแสบครับแต่ว่ากระปุกป็นงยังนี่ยกระเบแบนะแส็บน้ำน้ำซุปปลาเ่ากระมันหวานปลาใหม่ๆสดๆอสดแส็บ้ะพี่น้องสุดน้อยเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเตรียมเสิร์ฟเลยพี่น้อง